ความรักมันเป็นอย่างนี้ มีทุกข์มีสมใจ ตัวฉันไม่เคยเข้าใจ ในรักของเธอ
NUVO LOVE STORY 25 ปีแล้วนะครับที่เราเป็นเพื่อนกันมาโดยตลอด จะว่าไปแล้วผมบางครั้งก็เห็นว่าเป็นความมหัศจรรย์ชนิดหนึ่งนะครับ ที่ทำให้คน6คนนั้น ได้มาทำในสิ่งที่ตัวเองรักมากร่วมกัน นั่นก็คือการเล่นดนตรี ร้องเพลง แล้วก็มอบความสุขให้กับทุกๆคน และเพราะความสุขนี่แหละครับ ที่ทำให้พวกเรานั้นก้าวผ่านเวลานั้นได้ และหลายคนเคยถามนะครับว่าอะไรที่ทำให้พวกเรานูโวนั้นอยู่กันมาอย่างเหนียวแน่น ผมมีคำตอบง่ายๆ แค่เพราะว่าเราได้ทำในสิ่งที่เรารัก แล้วก็มีความสุข ความเป็นเพื่อน เราไม่เคยมานั่งคำนวณใส่กัน ไม่เคยต้องมานั่งคิดเล็กคิดน้อย เท่านี้แหละครับ ง่ายๆ มิตรภาพของเราก็ยั่งยืน วันนี้ เวลาที่พิสูจน์แล้วนะครับว่า ไม่มีอะไรจะมาทำลายกำแพงมิตรภาพของพวกเราได้ ผมไม่รู้หรอกครับว่าเราจะเล่นดนตรีไปจนถึงเมื่อไหร่ แต่ตราบใดที่เรายังเล่นดนตรีอยู่ และมีคนฟัง ความรักของเราระหว่างนูโวและแฟนเพลงทั่วประเทศนั้น จะคงยั่งยืนคู่กันไป ตราบนานเท่านาน